ก่อนจะไปฟังคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไทยสปอร์ตคลับด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟัง มาดูผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 ในสนามชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมา โดยไทยพบกับฟิลิปปินส์เมื่อเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าไทยสามารถเอาชนะได้ 3 เซตรวด โดยเซตแรกวิภาวีสีทอง ศศิภาพร และบีม พิมพิชยากกรำ สามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ในเซตแรกนี้เน้นการตีหนัก ส่วนฟิลิปปินส์เองก็แก้เกมได้เป็นอย่างดี สู้กันได้อย่างสนุกสูสี มาในเซตที่ 2 ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ จนมาถึงช่วงปลายเซต ไทยตามอยู่ 16-20 จนต้องเปลี่ยนเอาอัชราพรคงยศลงมา และทำให้ภาพรวมของทีมดีขึ้น พอมาเซตที่ 3 ทีมไทยเล่นได้ตามมาตรฐาน แต่ฟิลิปปินส์เองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ โต้กันนานอยู่หลายลูก แต่สุดท้ายแล้วทีมไทยก็สามารถเอาชนะไปได้ 3 เซตรวด โดยเซตแรกเอาชนะไป 25-17 เซตที่ 2 25-22 และเซตที่ 3 25-12 ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่นะครับ เป็นเวียดนามแข่งกับอินโดนีเซียนะครับ แข่งไปเมื่อเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับที่ผ่านมา โดยเปิดมาเกมแรกถือว่าอินโดนีเซียทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ ช่วงต้นเกมนำไปก่อน 14-10 โดยผู้เล่นที่โดดเด่นก็มีเมกาวาตีแล้วก็ราตีนะครับที่สามารถทำแต้มให้กับทีมอินโดนีเซียได้เรื่อยๆ แต่พอมาถึงช่วงกลางเซตนะครับ เวียดนามก็ตีเสมอขึ้นมาได้เป็น 17-17 แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ พอถึงปลายเซตเวียดนามก็นำครับจนไปถึง set point 24-22 และสุดท้ายจบเกมครับเวียดนามเอาชนะไปได้ในเซตแรก 25-23 พอเข้าเซตที่ 2 กับเซตที่ 3 นะครับ เวียดนามสามารถทำเกมบล็อกได้ดีนะครับ แล้วก็เกมบุกเฉียบคมและก็แน่นอนกว่า ทำให้สามารถเอาชนะไปได้ทั้งเซตที่ 2 และก็เซตที่ 3 นะครับ โดยสรุปผลแล้วนะครับ เวียดนามเอาชนะไปได้ 3-0 เกม เกมแรก 25-23 เกมที่ 2 25-19 และเกมที่ 3 25-9 เปิดการแข่งขันมาวันแรกนะครับ ทั้ง 4 ทีมก็ทำการบ้านกันมาเป็นอย่างดีนะครับ สามารถสู้กันได้อย่างสูสีสนุกมาก และพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ที่ 10 กันยายน 2565 เวลา 18 นาฬิกานะครับ ไทยพบกับอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสดทางช่องวันนะครับ 31 ยังไงก็อย่าลืมติดตามเชียร์ตามให้กำลังใจกับนักกีฬาไทยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ